จะพาพ่อแม่พี่น้อง มาชมสวนดอกไม้ เหลืองอลาม ใกล้จะวาย <laughs> เดี๋ยวพาไป พาเข้าไปข้างใน นี่จ้ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> สวยมาก งามมากๆเลย <laughs> อู้ ตัวผึ้งเต็มเลย เสียงตัวผึ้ง <laughs> โอ้ <laughs> แจกจ่ายความสุข ส่งไปถึงเพื่อนๆ ทุกคนค่ะ <laughs> อู้ <laughs> อ้า เหลืองอลาม ตรงทุ่งกว้าง คงไม่ตอดนะตัวผึ้ง <laughs> สวนนี้งามที่สุดแล้ว <laughs> สวนนี้งามที่สุดแล้ว เลือกแล้วเนี่ย <laughs> เอาความสุขสดใสมาฝากเพื่อนๆ ไม่มีใครมาด้วย ไม่รู้จะแอบใคร <laughs> ปีนี้ <laughs> อลังการ <laughs> ถ่ายวิดีโอไว้ให้ตัวเองดูด้วย ให้เพื่อนๆดูด้วย <laughs> ให้พ่อแม่พี่น้องดูด้วย โอ้ยมีความสุขมากเลย <laughs> งามมาก สวยมาก น่าทึ่งมากค่ะ <laughs> พอเนาะ พอแค่นี้เนาะ <laughs> ขานี้ก็กลับแล้ว <laughs> เหลืองอาราม ปีละครั้ง บานปีละครั้ง <laughs> สวยมากๆ <laughs> ถ่ายทอดให้ พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆ ได้ดูกันทุกคน <laughs> เดี๋ยวปี เดี๋ยวปีหน้ามาถ่ายให้ดูใหม่ <laughs> ถ้ามีโอกาสมาเดือนนี้ แต่ไม่แน่อาจจะกลับไปในเมือง อาจจะกลับไปเมืองไทย <laughs> อาจจะช่วงนี้อาจจะไม่ได้มา <laughs> หูย งามจริงๆ งาม โอ้ เอา เอาคนถ่ายสักหน่อย <laughs>